ปัญญาอ่อนหรือเปล่าเนี่ยก็เราเป็นซะแบบเนี่ยไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมญาติโยมเขาไม่ตักบาตรให้เราเนี่ยอัสสลามุอะลัยกุมครับผมทุกคนเมื่อวานซืนนะครับผมเนี่ยได้ทำการลงคลิปตอบคำถามให้กับลูกเพจคนนึงที่ลูกเพจเขาเนี่ยส่งข้อความมาถามว่าพิธีกรรมที่เขาส่งให้เนี่ยมันเป็นพิธีกรรมอะไรเขานั้นน่ะไม่เคยเห็นเขาก็เลยอยากจะรู้ว่าพิธีกรรมนั้นน่ะเกิดขึ้นที่ไหนแล้วเป็นของกลุ่มไหนเป็นมุสลิมกลุ่มไหนทำผมก็เลยได้ทำการลงคลิปหาข้อมูลให้แล้วก็ตอบให้กับเขานะครับว่าพิธีกรรมดังกล่าวนั้นนะเป็นพิธีกรรมของมุสลิมที่อยู่ในประเทศอินโดนีเซียนะครับเป็นพิธีกรรมงานเมาลิดในคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับก็มีคุณ ปกติแล้วเนี่ยผมจะเรียกกลุ่มนี้ว่าแบบอ่าเป็นสล็อตขนเหลืองหรือว่าพระสล็อตนะครับแต่เผอิญว่าเขางอแงกันนะจำได้ไหมมันจะมีคลิปหนึ่งที่ผมลงอ่ะที่เขางอแงทำไมต้องเรียกพระสล็อตอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอันนี้ก็แปลกดีเวลาเรียกมุสลิมเหมารวมว่าไอ้พวกโจรใต้ไอ้พวกกบฏไอ้พวกลัทธิปีศาจลัทธิทะเลทรายไม่เป็นเดือดเป็นร้อนผมเรียกแค่พระสล็อตสล็อตขนเหลืองเป็นเดือดเป็นร้อนซะงั้นเพราะฉะนั้นผมจะเรียกเขาว่าพระปกติแล้วกันนะครับส่วนเพื่อนๆชาวพุทธก็ไปแยกเกรดเอาเองนะครับผมว่าจะเป็นในส่วนของพระดีหรือว่าพระไม่ดีนะพระรูปนี้นะครับเขาก็ได้ทำการคอมเมนต์ว่าปัญญาอ่อนหรือเปล่าแล้วผมเนี่ยก็ได้ทำการตอบกลับเขาไปว่าอย่าพูดของเราอ่ะหนักกว่านี้เยอะแค่ที่เราก่อไว้เนี่ยก็มากโขเลยนะและเขาก็ทำการคอมเมนต์ตอบกลับมาอีกว่าอิสลามทำไรแต่ละอย่างดูปัญญาอ่อนมากเลยนะจริงไหมอิสลามจะกินขี้เยี่ยวน้ำลายน้ำเสลดน้ำล้างเท้าผู้นำได้หน้าตาเฉยหน้าขยะแขยงจะตายไปถ้าไม่โง่ปัญญาอ่อนจะทำไปได้อย่างไรเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาตอบในแต่ละหัวข้อเราจะมาตอบในแต่ละประเด็นนะครับผมเริ่มจากประเด็นแรกเลยนั่นก็คือปัญญาอ่อนหรือเปล่าถามว่าปัญญาอ่อนไหมคือมันก็เป็นพิธีกรรมของเขาอะหากว่าเรามองดูดีๆเนี่ยมันจะมีจังหวะเป็นการโยกซ้ายจะเป็นการโยกขวามองง่ายๆสิ่งเหล่านี้มันก็เหมือนกับเป็นการเต้นรำมันก็เป็นการระบำอะไรพวกเนี้ยครับยกตัวอย่างเช่นเนี่ยคุณบวชเป็นพระเนี่ยก่อนที่คุณจะบวชเป็นพระได้เนี่ยคุณจะต้องบวชนาคมาก่อนแล้วตอนบวชนาคเนี่ยมันก็จะมีการรำหน้านาคตึ้งดึงตึ้งดึงตึ้งดึงคุณมองว่าสิ่งนี้ปัญญาอ่อนหรือเปล่าล่ะการรำหน้านาคอ่ะหากว่าคุณมองว่าการรำหน้านาคไม่ปัญญาอ่อนสิ่งที่คุณคอมเมนต์ถามผมเกี่ยวกับคลิปวิดีโอที่เขาอย่างนี้เต้นตึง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 มันก็คงจะไม่ปัญญาอ่อนแหละครับเพียงแต่ที่เขาทำเนี่ยเราก็จะต้องมาดูในหลักการของศาสนาว่ามันถูกต้องไหมว่ามันใช่หรือเปล่าซึ่งเรื่องเนี่ยในแต่ละฝักในแต่ละฝ่ายในแต่ละสายในแต่ละคณะก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปฉะนั้นแล้วการกระทำดังกล่าวเนี่ยถ้าจะมองว่าปัญญาอ่อนเนี่ยมันก็ดูขาดสติไร้สติแล้วก็ไร้ปัญญาเกินไปอะครับเราจะต้องมาดูตัวเนื้อว่ามันสามารถที่จะทำได้ไหมตามหลักศาสนาลำดับต่อไปก็จะเป็นคอมเมนต์ของผมนะครับนะอย่าพูดของเราอะหนักกว่านี้เยอะแค่ที่เราก่อไว้เนี่ยก็มากโขเลยนะถ้าหากว่าคุณมองว่าการกระทำแค่เนี่ยของคนที่นับถือศาสนาอิสลามบางกลุ่มเนี่ยเป็นการกระทำที่ปัญญาอ่อนสำหรับคุณ ขอถามหน่อยเวลาที่คุณประท้วงปีนเสาไฟฟ้าเนี่ยรู้สึกปัญญาอ่อนบ้างไหมเวลาที่คุณไปบิณฑบาตแล้วไม่มีญาติโยมเขาตักบาตรให้เนี่ยจนคุณต้องออกมาไลฟ์สดตัดพ้อญาติโยมรู้สึกปัญญาอ่อนมากไหมแล้วหาสาเหตุไม่ได้ว่าทำไมญาติโยมไม่ตักบาตรให้ก็ไปโทษเป็นความผิดของศาสนาภายนอกอันเนี้ยรู้สึกปัญญาอ่อนบ้างไหมครับลำดับต่อมาก็จะเป็นหัวข้อที่ว่าอิสลามทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยดูปัญญาอ่อนมากเลยนะจริงไหมก็อยู่ที่มุมมองอะครับว่ามุมมองของคุณอะมองในมุมไหนมองในมุมผู้ศรัทธาหรือมองในมุมผู้ปฏิเสธศรัทธาถ้าหากว่าคุณมองในมุมของผู้ปฏิเสธศรัทธาเวลาอิสลามจะทำอะไรมันก็จะต้องดูขัดหูขัดตาของคุณเป็นปกติเป็นธรรมดาอยู่แล้วเหมือนกันกับเราอะครับบางอย่างพิธีกรรมของทางพุทธเองเราก็มองว่ามันไม่ใช่เราก็มองว่ามันไม่ถูกต้องหรืออย่าว่าแต่ศาสนาอิสลามเลยครับผมถึงแม้ว่าเป็นชาวพุทธด้วยกันเนี่ยบางพิธีกรรมบางสิ่งหรือว่าบางอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้นที่ชาวพุทธเป็นคนทำเนี่ยก็มีข้อวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะมากมายว่าสิ่งนี้เนี่ยใช่หรอเป็นการกระทำที่ดีหรอเป็นการกระทำที่ปัญญาอ่อนหรือเปล่าลำดับต่อมานะครับผมก็จะเป็นประเด็นที่ว่าอิสลามจะกินขี้เยี่ยวน้ำลายน้ำเสลดน้ำล้างเท้าผู้นำได้หน้าตาเฉยเลยหน้าขยะแขยงจะตายไปถ้าไม่โง่ปัญญาอ่อนจะทำไปได้อย่างไรอันนี้จะต้องถามครับผมว่าใครทำจะต้องถามคำนี้เลยว่าใครทำแล้วไปเอามาจากไหนทุกวันนี้คุณเห็นมุสลิมไปเดินขอน้ำลายอิหม่ามกินทุกวันนี้คุณเห็นมุสลิมไปเดินขอน้ำล้างเท้าอิหม่ามกินหรือไงไอสิ่งที่คุณเอามาเนี่ยที่คุณเอามาถามเนี่ยคุณจะต้องเอาตัวบทมาให้ผมก่อนผมถึงจะรู้ได้ว่าสิ่งที่คุณเอามานั้นน่ะเอามาจากไหนเวลาที่คุณถามมาเนี่ยผมอ่ะเอาไปถามไม่ว่าจะเป็นสายเก่าหรือว่าจะเป็นสายใหม่นะเขาถามเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยว่าเอาตัวบทมาจากไหนแล้วผมเนี่ยไม่ได้ถามแค่คนที่เป็นมุสลิมนะคนที่เป็นเอเธียสหรือว่าเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาที่เขาจะมีข้อมูลที่ส่งเสริมให้คนเลิกศรัทธาอิสลามเนี่ยอย่างเพจศึกษาอัลกุรอ่านแนวพิพากษ์ผมก็เข้าไปถามเขาหาถึงตัวบทว่ามันมาจากหะดีษบทไหนหนังสืออะไรยังไงเขาส่งมาให้ผมแค่อย่างเดียวที่จะเป็นตัวหะดีษเกี่ยวกับเรื่องเล่าที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอาน้ำลายป้ายปากเด็กทารกคนหนึ่งเพื่อเป็นการล้างไสยศาสตร์เท่านั้นเองครับในส่วนของการที่กินขี้กินเยี่ยวหรือว่ากินน้ำเสลดผู้นำเนี่ยคุณจะต้องดูว่ามันเป็นในส่วนของกลุ่มไหนพวกไหนซึ่งการกินขี้กินเยี่ยวกินน้ำเสลดผู้นำล้างล้างเท้าเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ได้อยู่ในสายหลักของมุสลิมไทยมุสลิมไทยหลักๆเลยเนี่ยสิ่งเนี่ยจะไม่มีครับถ้าหากว่าคุณเอามาจากสายอื่นอย่าเอามาด่ามั่วซั่วอย่างของศาสนาพุทธเองเนี่ยก็มีหลายสายอันที่จะพูดหรือว่าจะว่าหรือว่าจะอะไรเนี่ยก็จะต้องดูสายนั้นๆก่อนถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยถ้าคุณเอามาจากสายอื่นมันก็เป็นสิ่งที่โง่เง่าบรมเต้ามากเลยที่คุณจะเอามาด่ามุสลิมไทยหรืออย่างจะเป็นตัวบทของหะดีษที่เป็นเรื่องเล่าของสาวใช้ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่นางนั้นน่ะไปกินฉี่ของท่านนบีอันนี้ส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้เอามาสอนกันนะถึงเอามาสอนก็ไม่มีนบีอยู่ให้กินฉี่แล้วปะหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ในอัลกุรอานหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ในหะดีษเนี่ยไม่ได้เป็นการสอนให้ทำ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 ทั้งหมดนะครับมันมีหลายหมวดหมู่มันมีหลายปีกย่อยเพราะฉะนั้นในจุดนี้นะครับหลักๆเลยคือคุณจะต้องเรียนรู้ก่อนว่าไอ้สิ่งที่คุณไปเห็นไปพบหรือว่าไปเจอมันเนี่ยมันเป็นของสายไหนคณะไหน เอางี้ละกันถ้าคุณมีตัวบทเดี๋ยวผมจะช่วยตรวจสอบให้คุณเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนะครับคุณอาจไปเห็นมาอุ้ยแชร์มาในโลกออนไลน์ในโลกอินเทอร์เน็ตบางสิ่งบางอย่างอ่ะมันไม่ใช่ตามหลักการหรือว่าวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของศาสนายกตัวอย่างหัวข้อการกินเยี่ยวคนที่นับถือศาสนาพุทธเองก็มีคนกินเยี่ยวบอกว่าอามาจากพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกบอกไว้พระพุทธเจ้าบอกไว้ให้กินเยี่ยวกินเยี่ยวแล้วเป็นยาเป็นรักษาก็มีนักวิชาการเขาออกมาให้ความรู้ออกมาโต้ว่าโอ๊ยมันเข้าใจแบบนี้ไม่ได้นะมันต้องเข้าใจอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยแหละครับบางครั้งเนี่ยสิ่งที่คุณไปเห็นมาโอ้ยอิสลามกินเยี่ยวผู้นำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นคุณจะต้องศึกษาให้มากกว่านี้ไม่ได้เห็นแค่แบบเนื้อผ้าแล้วโบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะไปคุณจะไปดูมาไปเห็นมาแล้วคุณจะมาฮุกมว่าโอ้ยอิสลามมันจะต้องกินขี้กินเยี่ยวผู้นำแบบนี้มันไม่ได้เพราะว่าสายหลักของมุสลิมประเทศไทยนะครับไม่มีสอนให้กินขี้กินเยี่ยวหรือว่ากินน้ำล้างเท้าผู้นำนะครับแล้วก็ไม่มีใครเขาทำกันด้วยครับผมการกินเยี่ยวเนี่ยอ่ะโอเคครับผมทั้งหมดก็คือสิ่งที่ผมจะมาตอบคำถามให้กับอ่าคุณพระท่านนี้นะครับอันที่จริงมันก็รู้สึกกระดากปากยังไงก็ไม่รู้นะเรียกพระด้วยกับความที่ผมอ่ะพยายามที่จะแยกระหว่างพระดีกับพระไม่ดีออกจากกันก็เลยอุบัติคำว่าพระสล็อตขึ้นมาแต่พอใช้คำว่าพระสล็อตก็มางอแงอีกทำไมใช้คำว่าพระสล็อตให้ฉันเป็นสัตว์เดรัจฉานแบบนี้ได้ไงก็มาเรียกคำว่าพระรวมๆอ่ะก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆชาวพุทธก็เอาไปแยกกันเอาเองแล้วกันนะครับว่าพระที่ผมพูดเนี่ยหมายถึงพระฝั่งไหนฝ่ายไหนนะแล้วสำหรับคุณนะผมขอฝากไว้ให้นะคุณน่ะก็บวชมานานแล้วนะบวชเรียนมานานแล้วแต่พฤติกรรมก็ยังเป็นเช่นนี้อยู่ไม่เคยพิจารณาด้วยตัวเองเลยเหรอว่าพฤติกรรมของตนเองนั่นน่ะมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพระพุทธศาสนาหรือเปล่าหากว่าบวชเป็นพระแล้วทำตามในแนวทางของพระพุทธศาสนาไม่ได้ก็อย่าบวชให้เปลืองข้าวญาติโยมเลยออกมาทำงานหาเงินซื้อข้าวเองดีกว่า